วันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา นายมนัส สุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ ชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภู กรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อยู่ในเกณฑ์ปกติ นอกจากนี้รองอธิบดีกรมชลประทานให้กำลังใจทุกส่วน สำนักกอง ทำงานภายใต้ภาวะวิกฤตทั้งภัยแล้งและโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ตามแผนและมาตรการต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูฝน ขอให้ทุกส่วนเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องการวางแผนการบริหารจัดการน้ำ และเครื่องจักรเครื่องมือให้พร้อมสำหรับใช้งาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาจัดทำหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลาง งานก่อสร้างชลประทาน การจัดทำอัตราราคาต่อหน่วยงานก่อสร้างชลประทาน และราคางานจ้างเหมาบริการครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภู กรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในที่ประชุมได้มีการนำเสนอแนวทางปฏิบัติกำหนดราคาจ้างเหมาบำรุงรักษาหัวงาน และราคางานจ้างเหมาบำรุงรักษาคลองชลประทาน และอัตรางานต่อหน่วย งานสำรวจภูมิประเทศและงานวิทยาการธรณี โดยการประชุมครั้งนี้เพื่อให้การพิจารณาจัดทำหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างชลประทาน การจัดทำอัตราราคางานต่อหน่วยงานก่อสร้างชลประทาน และราคาจ้างเหมาบริการ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายสันติศักดิ์ ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามและกำกับดูแลการจัดทำแผนงาน และงบประมาณด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษาสำรวจออกแบบของกรมชลประทานครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรูปแบบการประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom โดยมีนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการพิจารณาแผนงาน และงบประมาณด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษาสำรวจออกแบบ การพัฒนาโครงการชลประทานขนาดใหญ่ และขนาดกลาง รวมถึงโครงการจัดรูปที่ดิน การจัดการด้านความปลอดภัยเขื่อน และโครงการเพิ่มศักยภาพการเก็บกักน้ำของอ่างเก็บน้ำ แผนงานและงบประมาณด้านเตรียมความพร้อมของสำนักงานชลประทานที่ หนึ่งถึง สิบเจ็ด และแผนงานและงบประมาณด้านการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขและติดตามตรวจสอบผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งการประชุมครั้งนี้เพื่อให้การจัดทำแผนงานและงบประมาณด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษาสำรวจออกแบบของกรมชลประทาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา นายมนัส สุดพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะทำงาน คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมทางไกลผ่านระบบ Web Conference จากศูนย์ประสานการปฏิบัติภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมชลประทาน ชั้น สี่ อาคารอำนวยการกรมชลประทาน โดยมีนายทองเปลวกองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานการประชุม ร่วมกับผู้บริหารกรมชลประทาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดในระดับโลก ประเทศ และสรุปภาพรวมมาตรการต่างๆ ที่อธิบดีกรมชลประทานได้สั่งการ และขอความร่วมมือจากสำนักกอง รวมถึงการสร้างการรับรู้โดยการประชาสัมพันธ์ตามช่องทางสื่อต่างๆ ทั้งนี้ยังได้สั่งการให้ทุกสำนักกอง จัดให้บุคลากรปฏิบัติงานตามมาตรการการทำงานเหลื่อมเวลา และทำงานที่บ้านเพื่อลดความแออัด และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อเป็นการป้องกันและหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และที่สำคัญกรมชลประทานได้มีการประชาสัมพันธ์มาตรการการเยียวยาจากรัฐบาล เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างการรับรู้ให้กับบุคลากรรวมถึงบุคคลทั่วไป ได้รับทราบและเข้าถึงสิทธิต่างๆ ในการนี้อธิบดีกรมชลประทานได้สั่งการให้บุคลากรปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาล กรมชลประทานและประกาศจากทางจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างเคร่งครัด สำหรับภารกิจงานในด้านต่างๆ ขอให้ทำคู่ขนานไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้มีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพ เพื่อให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี